ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพามา ท่าเรือ จะพามาดูว่าวิธีเข้าท่าเรือนะคะ อันนี้เราวันนี้เรามาท่าเรือ เอ สอง เนาะ พามาเที่ยวท่าเรือ ค่ะ ก็จะต้องต่อคิวกันเข้าไปแบบลักษณะนี้นะคะ ต้องปลด ล็อก ปลดล็อกเต้า ก่อนเข้าท่าเนาะ แบบที่แบบที่พี่เขาทำเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็กำลังจะ เข้าเกตบูธเพื่อ ทำเอกสาร วางตู้นะคะ รอรอ รอคิวแบบนี้นะคะ ค่ะ พอยื่นเอกสารที่เกตบูธแล้วก็เขาก็จะมีเอกสารแบบนี้ให้มาเนาะ ก็นี้นะคะ อันนี้ไว้เวลา เรายื่นออกไปให้ อาร์ ที จี ดูนะ อันนี้เราได้ที่ช่องลงแล้ว คือ เอช สอง บล็อก เอช สอง แท็กที่ยี่สิบสาม เราก็จะมาดู ตรงนี้นะคะ มันจะมีเบอร์ไว้บอกไว้แบบนี้ เนาะ เราก็ เอาอันนี้ เสียบไว้ เสียบไว้หน้ารถ ก็ดูนี่ เรายังไม่ถึง จุดที่เราจะยกสินค้านะคะ เพราะว่านี่มันสิบ สิบแปด เราจะเป็นลง ล็อกที่ยี่สิบสาม อาร์ ที จี เขาก็น่าจะจับตาม ตามคิวเนาะ เพราะลักษณะพอดูจากแล้ว จากที่ว่าเขาเลยคันนี้ไป คันนี้เขาลงตรงเนี้ย แปดสิบเก้า เราก็จะลง ล็อกเราอยู่หน้าคันนี้ ค่ะ ค่ะ อันนี้ อาร์ ที จี ก็ กำลังจะเลื่อนมา น่าจะมาจับ คันที่อยู่หน้าเรานี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูเนาะว่า เขาจับยกยังไง อันตรายนะคะ เพราะว่ามันเราเคยเจอเคยเห็นตู้เนี่ยที่ตั้งๆอยู่เนี่ยค่ะ มันล้มอะค่ะ เขาถึงไม่ให้มีผู้โดยสารเนาะ เพราะมันอันตราย เห็นไหมคะเนี่ย ก็เดี๋ยวคันหน้านี่เขาก็ต้องเอาป้าย ป้ายแบบนี้ ที่เขาให้มาเนี่ยเนาะ โชว์ออกไปข้างนอกเพื่อให้ อาร์ ที จี รู้ว่า จะวางตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย เขาเขาจะมีตำแหน่งของเขาอะค่ะ ก็ต้องจอดให้พอดีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็คงเป็นเราอะค่ะ อันนี้เขาก็เขามันหลุดได้นะคะ เนี่ย ตัวล็อกอะพอพอตู้ขยับขึ้นนิดนึงก็ต้องเอารถออก เพราะว่าถ้าสูง เผื่อมันพลาดได้เนาะ ตกลงมาก็อันตรายอะค่ะ นี่เขาก็จะไปวางตำแหน่งของเขา ขา